ตั้งแต่เช้าเลยนะคะวันนี้กองทัพบกกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยและกรมประชาสัมพันธ์ได้นำคณะเอกอัครราชทูต3ประเทศที่ตัวเอกอัครราชทูตมาเนี่ยมี3ประเทศก็จะมีบรูไนญี่ปุ่นและเมียนมา2ประเทศส่งอุปทูตมานะคะมีมาเลเซียกับสปป.ลาวและนอกจากนั้นมีผู้แทนทางการทูตระดับต่างๆจาก6ประเทศได้แก่อินโดนีเซียสหรัฐสิงคโปร์จีนเวียดนามฟิลิปปินส์และทูตทหารรวมเป็นทั้งหมด23ประเทศมีสื่อมวลชนไทยสื่อไทยนี่แน่นอนไปอยู่แล้วทุกสำนักเลยรวมประมาณ110คนจาก18สำนักข่าวแล้วก็มีสื่อต่างชาติด้วยนะคะประมาณ39คนจาก23สำนักข่าวร่วมรับฟังบรรยายสรุปถึงสถานการณ์ในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายและข้อเท็จจริงเรื่องการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชาจุดแรกที่พาสื่อไปพาทูตไปเนี่ยนะคะคือที่จังหวัดอุบลราชธานีเน้นหนักไปที่เรื่องของการรับฟังบรรยายสรุปข้อเท็จจริง นำโดยนายรัชชลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลตรีนรทิพย์โพยนอกรองแม่ทัพภาคที่2พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกและพันเอกพัฒนาพันมงคลผู้แทนกรมข่าวทหารบกว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี โดยผู้แทนกรมข่าวทหารบกค่ะได้ไล่ลำดับเหตุการณ์ข้อเท็จจริงให้คณะทูตนานาชาติและสื่อได้รับทราบนะคะ โดยฝ่ายกัมพูชาดำเนินการยั่วยุตั้งแต่ต้นปี 2568 เป็นต้นมาผ่านกิจกรรมทั้งทางทหารและพลเรือนอาทิการพานักท่องเที่ยวมาร้องเพลงปลุกใจในพื้นที่ปราสาทตาเมืองทมอย่างเหตุการณ์เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 28 กุมภาพันธ์มีการเผาศาลาตรีมุขรวมถึงการลักลอบขุดคูเลตติดต่อในเขตไทยแล้วก็การวางทุ่นระเบิด PMN2 ซึ่งทำให้ทหารไทยขาขาด2นายและบาดเจ็บอีกหลายรายถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างร้ายแรง นอกจากนี้ยังมีการส่งมวลชนและทหารในเครื่องแบบรวมถึงนอกเครื่องแบบด้วยค่ะเข้ามาจัดกิจกรรมยั่วยุในพื้นที่ปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนทำให้เกิดการปะทะกับคนไทยในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ฝ่ายไทยจึงได้ใช้มาตรการควบคุมชายแดนโดยการล้อมรั้วลวดหนามเพื่อป้องกันการบุกรุกแต่ปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงยกระดับการโจมตีนะคะ เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ทหารกัมพูชายิงใส่ทหารไทยก่อน ย้ำคำนี้นะคะทหารกัมพูชายิงใส่ทหารไทยก่อนบริเวณปราสาทตาเมือนธมก่อนจะขยายเป็นการใช้ปืนใหญ่และจรวด BM-21 โจมตีเป้าหมายพลเรือนลึกเข้าไปในประเทศไทย ไปโดนโรงพยาบาลพนมดงรักไปโดนปั๊มน้ำมันบ้านผือร้านสะดวกซื้อโรงเรียนและบ้านเรือนในสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต15 รายบาดเจ็บ36 รายต้องอพยพประชาชนมากกว่า 150,000 คน ฝ่ายไทยจึงตอบโต้ภายใต้หลักการป้องกันตนเองอย่างจำเป็นและได้สัดส่วนโดยมีเป้าหมายทางทหารเท่านั้น ขณะที่ฝ่ายกัมพูชายิงจากเขตพลเรือนและใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ ส่วนสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะหลังจากการเจรจาหยุดยิงที่มาเลเซียเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ก็ปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชาเขายังคงละเมิดข้อตกลงต่อเนื่อง ซึ่งการละเมิดยังดำเนินต่อจนถึงวันที่ 30 กรกฎาคม เวลา 5:10 น.ฝ่ายไทยมีภาพหลักฐานมาแสดงให้เห็นด้วย และขณะเดียวกันนะคะยังพบว่าในวันที่ 31 กรกฎาคมค่ะฝ่ายกัมพูชาเพิ่มกำลังตามแนวชายแดนใช้โดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับล้ำเข้ามาในเขตไทยเพื่อที่จะสอดแนมซึ่งเป็นสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่บ่งชี้ถึงความไม่จริงใจในการเคารพข้อตกลงหยุดยิง นอกจากนี้ฝ่ายไทยได้ตอบโต้การบิดเบือนข้อมูลของฝ่ายกัมพูชานะคะซึ่งกัมพูชาเขาเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนหลายประเด็นเลยอย่างเช่นการกล่าวหาว่าไทยรุกรานและละเมิดอธิปไตย ไทยขอยืนยันว่าเราปฏิบัติตาม Article 51 ของกฎบัตรสหประชาชาติอย่างเคร่งครัดและมีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ด้วยความจำเป็นและได้สัดส่วน กัมพูชากล่าวหาว่าไทยใช้ระเบิดเคมีซึ่งเป็นข้อมูลเท็จโดยสิ้นเชิงไทยไม่มีการใช้หรือครอบครองอาวุธเคมีการอ้างภาพระเบิดเคมีเป็นภาพตัดต่อค่ะเป็นภาพจากเหตุการณ์ดับไฟป่าในรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อปี 2022 กัมพูชากล่าวหาว่าไทยใช้ F-16 และอาวุธหนักเพื่อโจมตี ซึ่งไทยเราเองก็ยืนยันนะคะว่าไม่เป็นความจริงอาวุธทุกชนิดที่ใช้ เพื่อการป้องกันตนเองและใช้เฉพาะเป้าหมายทางทหาร รวมถึงการที่กัมพูชากล่าวหาว่าไทยทิ้งระเบิด MK84 ใส่บ้านเรือนของประชาชนค่ะโดยสำนักข่าวของกัมพูชาได้นำเสนอภาพเก่าแล้วก็อ้างว่าเนี่ยคือการดำเนินยุทธวิธีของไทยทั้งที่เป็นวัตถุระเบิดเก่าสมัยสงครามเวียดนามไทยจึงขอปฏิเสธข้อกล่าวหาเหล่านี้อย่างสิ้นเชิงและขอให้กัมพูชาหยุดการเผยแพร่ข้อมูลเท็จพร้อมเชิญชวนให้ร่วมมือกับไทยและประชาคมโลกเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ด้วยสันติวิธีนะคะ ในที่ประชุมวันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่คณะทูตมามีสื่อจากต่างประเทศมาแล้วก็สื่อไทยไปด้วยเนี่ยนะคะถือเป็นเวทีที่เราบอกความจริงกับโลกหลายอย่างเลย
ครับ
ฝ่ายไทยยังได้ยืนยันต่อคณะทูตด้วยว่าเหตุการณ์ปะทะในครั้งนี้เกิดจากการโจมตีก่อนของฝ่ายกัมพูชาโดยใช้อาวุธระยะไกลโจมตีมาที่เป้าหมายพลเรือนอย่างรุนแรงและต่อเนื่องทั้งที่มีการเจรจาหยุดยิงแล้ว ฝ่ายกัมพูชาก็ยังละเมิดข้อตกลงปล่อยข้อมูลบิดเบือนอย่างเป็นระบบ ไทยขอให้ประชาคมระหว่างประเทศติดตามสถานการณ์อย่างเข้าใจและร่วมผลักดันให้เกิดการเจรจาแบบทวิภาคีเพื่อแก้ไขปัญหาภายใต้หลักสันติวิธี การชี้แจงข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะคะคนที่ทำหน้าที่ก็คือเสปอซึ่งเป็นผู้แทนจากกรมข่าวทหารบกนั่นเอง
ครับ
ส่วนนายรัฐชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะกล่าวยืนยันถึงวัตถุประสงค์ในการพาสื่อพาทูตลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อสื่อสารให้ประชาคมโลกได้รับทราบข้อมูลที่แท้จริงในพื้นที่ ข้อเท็จจริงเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การเจรจาบนหลักการและความถูกต้องและจริงใจ ซึ่งจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีภายใต้กรอบทวิภาคีได้ในที่สุด รวมทั้งยังชี้ให้เห็นถึงจุดยืนและการดำเนินการของไทยค่ะว่าอยู่บนหลักการกฎหมายระหว่างประเทศที่จะให้การเจรจาทวิภาคีเกิดขึ้นอย่างสันติวิธีในการแก้ไขปัญหาโดยใช้ความอดทนอดกลั้นมาโดยตลอดและการป้องกันตนเองตามแนวทางกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศ หลังจากที่จังหวัดอุบลนะคะ คณะยังได้ไปต่อที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยจุดนี้ทูตนานาชาติลงพื้นที่แล้วก็ได้เห็นพื้นที่จริงค่ะ ฝ่ายกัมพูชายิงจรวด BM21 เข้าใส่ร้านสะดวกซื้อของสถานีบริการน้ำมันปตท.บ้านผือ ซึ่งนอกจากคณะทูตจะได้เห็นภาพความเสียหายโดยสิ้นเชิงแล้วนะคะเนี่ยคุณผู้ชม บุคคลที่ถือรูปครอบครัวอันเป็นที่รักซึ่งพวกเขาต้องสูญเสียไปจากเหตุการณ์ระเบิดวันนี้ก็มาพบกับคณะทูตและสื่อจากต่างชาติด้วยนะคะครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้ง8รายเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุก็คือที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้แหละ หลายคนน่าเศร้ามากมีหลายช็อตที่ อดกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้จริงๆค่ะมันคือการบอกความจริงให้โลกรู้นะคะ และนี่คือซากความเสียหายที่ยังปรากฏชัดเจนให้ชาวโลกได้เห็น พวกเขาอยากจะมาเรียกร้องความยุติธรรมจากการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมสากลอย่างร้ายแรงโดยฝ่ายกัมพูชาด้วยมีเสียงบางช่วงบางตอนให้คุณผู้ชมฟังค่ะ
น่าหดหู่มากคือแม่ได้กอดลูกครับเสียชีวิตบริเวณร้านสะดวกซื้อนี้
There has been one very sad picture of mother holding a child in that convenience store.
อีกทั้งยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับบริเวณดังกล่าวเป็นจำนวนมาก
And caused many injuries in the store.
และในห่วงเวลาบ่าย 3 โมงครับจากนี้วันที่ 26 กรกฎาคม 2568 เวลา 11 นาฬิกา
And on the 26th of July at 11 a.m.
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซึ่งเป็นสถานที่รักษาพยาบาลของประชาชนได้รับความเสียหายจากอาวุธสงคราม
At ส่งเสริมสุขภาพตำบล Hospital, there was an destruction that caused evacuation of the people who have been hospitalized.
ทำให้การรักษาพยาบาลไม่สามารถกระทำได้ต้องอพยพคนไข้และบุคลากรทางการแพทย์ออกไป
And so anything going on in the hospital has to stop and act upon fast. We have to evacuate people outside the hospital.
ประเมินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดต่อไปเรื่อยๆเพราะเราเห็นทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยพยายามให้ข้อมูลลักษณะแบบนี้มาแต่ว่าตรงนั้นปราศจากข้อพิสูจน์แล้วก็หลักฐานนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็พยายามมาเพื่อให้เห็นหลักๆก็คือว่ามันมากระทบพลเรือนจริงๆ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับผมอยากให้พี่ๆ ไปอยู่ทางด้านขวานะครับของถ้าเกิดหันหน้าเข้าปั๊มน้ำมันนะครับ
เดี๋ยวสุดท้ายเราจะได้เห็นว่าพลเรือนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจำนวนหลายเป็นหมื่นคน
เราอยากให้
นะครับเพราะอะไรเพราะว่า
ต่างประเทศนะครับผู้ช่วยทูตต่างประเทศได้เห็นภาพ
เป็นการใช้อาวุธ นอก
ค่ะไม่มีอะไรต้องปั้นแต่งนะคะสร้างความเสียหายความสูญเสียต่างๆบอกกับชาวโลกได้เป็นอย่างดีเลยในการพาคณะทูตและสื่อต่างชาติลงพื้นที่ในวันนี้จากปั๊มน้ำมันบ้านผือค่ะคณะทูตและสื่อต่างชาติยังได้ไปอีกจุดหนึ่งด้วยคือส่วนของสถานพยาบาล สถานพยาบาลเนี่ยคุณผู้ชมคะต่อให้เป็นในสงครามก็ไม่ควรที่จะต้องถูกโจมตีอย่างยิ่งเลยนะคะตามหลักมนุษยธรรมตามหลักกฎหมายสากล
ถือเป็นที่ละเว้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ก็ปรากฏว่า มีจรวด BM21 จากฝั่งกัมพูชายิงเข้ามาใส่สถานพยาบาลในฝั่งของประเทศไทยและได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าณวันนั้นนะคะฝ่ายไทยเราเตรียมการดีมากจริงๆคือเรามีการบริหารจัดการพื้นที่ระหว่างฝ่ายทหารกับฝ่ายปกครองและฝ่ายมหาดไทยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทำงานร่วมกันหมดและได้จัดการอพยพประชาชนไปก่อนล่วงหน้าแล้วก็เลยไม่มีใครที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลก็ยังย้ำถึงการโจมตีเข้ามาจากฝ่ายกัมพูชาแบบที่ละเมิดต่อข้อตกลงต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ จริงๆแล้วแต่ละจุดที่พาคณะสื่อมวลชนพาทูตต่างชาติไปดูวันนี้จะสังเกตได้เลยว่าค่อนข้างห่างจากพื้นที่การสู้รบหลายสิบกิโลเมตรแต่ก็ยังส่งผลให้พี่น้องพลเรือนเสียชีวิตหลายรายและบาดเจ็บจำนวนมาก ผลกระทบจากการใช้อาวุธของทหารกัมพูชาพุ่งเป้ามาที่เป้าหมายพลเรือน มีประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องไม่รู้อิโนอิเน่อะไรเลยแต่เขาต้องมารับผลกระทบ ซึ่งเอกอัครราชทูตนะคะอุปทูตทูตทหารและสื่อต่างประเทศวันนี้ได้เห็นแล้วและเชื่อแน่ว่าท่านเหล่านี้จะนำข้อมูลข้อเท็จจริงไปสื่อสารต่อให้กับประชาคมโลกได้รับรู้ในระดับสากลต่อไปค่ะ